สวัสดีค่ะ แกะกล่องค่ะ ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้กล้องสวยๆพี่ ก็มาจัด vivo V ยี่สิบเก้า ไปสิจ้าพอถามบอกว่าจะเอา ห้าหนึ่งสองดิเอ้ยหรือว่าจะเอา สองห้าหก ลูกค้าบอกโหพี่จัดทั้งทีก็ต้องจัดให้เต็มเหนียว เราก็จัดไปสิคะ ห้าหนึ่งสองจิกะไบต์จ้า ตัวนี้แรม สิบสอง ด้วยนะลูกค้า ความจุตั้ง ห้าหนึ่งสอง โอ้โห จะเก็บไฟล์งานจะถ่ายรูป เอาไปเลยค่ะลูกค้าเต็มที่ แล้ว V ยี่สิบเก้า เนี่ยนะคะ กล้องเขาสวยมากด้วยลูกค้า กล้องเนี่ยนะคะจะเป็น เอ ไอ ห้าสิบ ล้าน เลนส์ วาย แปด เลนส์ depth สอง นะคะ กล้องหน้าตั้ง ห้าสิบ ล้าน มีโหมด Portrait นะคะ ก็คือลูกค้าจะถ่ายแสงน้อยแสงมาก แสงขนาดไหนนะคะ หน้าก็ออร่าสวยวิงวิงค่ะ รับประกันได้เลยนะจ๊ะลูกค้า นอกจากกล้องสวยแล้วนะคะ ตัว V ยี่สิบเก้า เนี่ย ซี พี ยู ยังเป็น Snapdragon ด้วยนะ เจ็ดเจ็ดแปด จี ลูกค้า ห้าจี จัดไปเลยค่ะ ความเร็วในการดาวน์โหลดก็ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะคะ Android สิบสาม ที่สำคัญชาร์จไฟไวมาก แปดสิบ วัตต์ลูกค้า โอ้โห ตัวนี้มีประกันจอแตกให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สอง ปีค่ะ ประกันตัวเครื่องก็ สอง ปี gift set วี ไอ พี card จัดให้ครบนะคะ ของแถมพร้อมนะคะ ลูกค้า สินค้าพร้อมจำหน่ายจ้า จะสดจะผ่อนจะ AEON First Choice จะบัตรเครดิตเรารับทุกธนาคารนะจ๊ะ มา inshop พิจิตรเลยค่ะ อยากขายมากนะคะ ลูกค้า พร้อมขายค่ะ มาเลยจ้า